ฮัลโหล สวัสดีครับผมกลับมากันอีกครั้งกับ Diablo 4 นะครับ โดยวันนี้ถ้าเห็นชุดของผมแล้วคงจะรู้ว่าผมมาในธีมไหนนะครับผม <laughs> โลกวันนี้ผมจะมาลองให้ดูครับผมกับ โลกสายน้ำแข็งครับผม เป็นโลกมีดนะครับผมเล่นโลกมีด ยังไม่ได้ลองสายธนูเนาะ ตอนนี้ผมอัพ skill มาเรียบร้อยอะไรหมดละ ผมลองไปหน่อยนึงละ แค่อยากให้คุณได้รู้ อยากให้คุณได้รู้อ่ะ เดี๋ยวอธิบายเร็วๆเนี่ยครับ พอดีเดี๋ยวมันจะมี worldboss เนาะ13 นาที <laughs> เพราะผมต้องรีบเปลี่ยนสาย <laughs> โดยผมอัพ skill มาเป็น มีท่า dash แล้วก็ท่าเคลือบน้ำแข็ง แล้วก็เป็นระเบิดควันนะครับ แล้วก็ Shadow Step คือมันลองยากว่ะ แต่ผมลองเวลแล้วมันยังไม่เห็นความ มันไม่ว้าวอ่ะ <laughs> มันไม่ว้าวอ่ะ เพราะว่ามอนน่ะมันตายก่อนนะ ตายก่อนที่แบบว่ามันจะแข็งเนาะ แล้วก็ ส่วนบอสมันก็ไม่แข็ง มันบางตัวมันอาจจะแข็งบางตัวมันอาจจะไม่แข็งเลยผมยังไม่เจอใช่ไหมผมยังไม่เคยเห็นว่าแข็งเลยเนี่ย นี่เห็นว่าแข็งไหม ประเด็นคือมันตายก่อนที่มันจะแข็งนะครับ คือ มันเลยไม่มีความจำเป็นที่มันจะต้องแข็ง นอกจากว่าแบบว่าเราจะไปสู้กับคนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนระเบิดควันอ่ะ ผมเอามาให้มันติดสถานะ dash ผมเอามา combo กับ passive อีกอันเนาะ passive อีกอันก็คือตัว โมเมนตัมครับผม เนี่ย ผมลองเอามากับอันนี้ แต่ผมดูว่ามันยังไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้ผมไปลองมาละ ผมตีบอสนานมากเลย เพราะว่า skill มันไม่ได้อะมัน energy ก็หมดไวครับผม เพราะว่าถ้าสายมืดอะ สายมืดที่เราเล่นมันจะมี ท่า regen เนาะ regen ที่เวลาถ้ามอนมันตายด้วยพลังสายมืดเนาะ ส่วนสายพิษอะมันไม่มี cooldown มันมี สายพิษมันเป็น ระวัง มันวางระวัง4อันรวดเดียวอ่ะมันไม่หมดนะ ดูนะ ไม่ได้ เห็นไหมกดนิดเดียวพลังหมดแล้วเนี่ย ผมดูทรงนะมันยังไม่ work สายนี้ ใครจะลองก็อยากบอกว่าหนีไปอ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรวะดูอิดเนาะ มัน ตอมปั๊ม เนี่ย มัน อาจจะต้องไปสู้กับคนหรือเปล่าแต่คนผมว่ามันก็ตายก่อนอยู่ดี ที่แบบว่าที่มันจะแข็งนะสู้เรา เอาสายอื่นแล้วหายตัว โดดไปปักมันไม่ดีกว่า เนาะ เนี่ยสู้เราสายอื่นแล้วก็หายตัวแล้วโดดไปเข้าข้างหลังแค่แบบเนี้ยมันก็น่าจะตายแล้วกับ skill ที่เรามี ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าน้ำแข็งเพื่อมาหนืดมันหรือว่ามาแช่แข็งมันอยากแช่แข็งก็เล่นซอดีกว่าผมว่า เนาะ เพราะฉะนั้น สายนี้ทรงจะไม่ work ครับผม เดี๋ยวผมขอรี <laughs> กลับไปสายเดิมดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว จะไปสู้ worldboss ด้วยครับผม ทันไหมเนี่ย นี่ คือ worldboss เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่ามันได้อะไรบ้างเนาะมั่วไปหมดแต่หลักๆคือมันได้ของส้ม แล้วก็มันได้อันนี้เว้ย มันได้ของขวดน้ำยามันเอาไว้เจาะรูของ ผมก็ไปเจาะรูเล่นหมดละ มันรู้ที่หลังว่าแม่งได้จาก worldboss กว่าจะเจอสักที เหลือ9 นาทีผมขอ reset ก่อนเนาะ ไปที่ดูเกี่ยวกับสายน้ำแข็งก็ปิดจากตรงนี้ไปได้เลยนะครับ มันจบแล้วสายน้ำแข็ง ผมกลับไปเป็นสายโน้น โด4 5นี่แล้วก็ cooldown ตัวนี้ผมอัพเต็มนะครับ นี่จะได้ถึกๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้เอาแค่นี้ เพิ่ม อันนี้เอาฝั่งนี้ครับลด cooldown แล้วก็ มี ตัวนี้เนาะเพิ่มคีเวลามอนล้มเพราะมอนจะล้มจากท่าอันนั้นเรา แล้วก็ อันนี้ทำให้มอนล้มอีกรอบ เดี๋ยวพอละเดี๋ยวดูกันเดี๋ยวไม่จอ แล้วก็อันนี้อัพเต็มเพิ่มความแรง แล้วก็พิษอัพเต็ม ผมมีเยอะนะครับอันนี้ผมได้มาอีก3จากของหรือว่าอะไรนี่แหละ นี่คือผมอัพ5แล้วก็ตัวนี้ เพิ่ม damage 10% กับ monster ที่อยู่ในพิษเนาะตัวอันนี้เป็น reset cooldown ของผมขอเอาอันนี้ดีกว่า เพราะว่าผมวางได้บ่อยอยู่แล้วมันเป็น combo กับตัวนั้น ส่วนตัวนี้ up 1ตัวนี้อันนี้แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เอาอันไหนก็ได้ผมคิดว่า อันนี้ได้8วิ ผมขอเอานี้ดีกว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ้างชีวิตจะได้แบบว่าไม่จำเจนะมันจะเบื่อ อันนี้ไม่ได้อัพแล้วก็ตัวนี้ ส่วนตัวนี้อัพตัวนี้นะครับผม แล้วก็ อันนี้ด้วย เพิ่มคี โอเค อันนี้ผมอัพติดไว้1แล้วก็ อันนี้เพิ่มเงินไว้ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าแต้มเหลือ นี่ผมอัพนี้เต็มดีกว่าผมเอาอยากได้มานานนะ ตัวนี้ผมไม่ได้อัพ นี่ ถูกแล้ว โอเคค้างอันไหนมั่ง นี้ เพิ่มคี ตัวนี้เต็มแล้ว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  ตัวนี้ไม่ได้อัพนี่เพิ่มความแรง เพิ่มความแรงตัว อาวุธของเรานะเป็น passive ที่ดี แล้วก็เหลืออีก5อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ monster ที่ติดพิษว่าผมจะมาอัพตัวนี้ 4ไหม เหลือ5 1เพิ่มนี้ดีกว่าเพราะว่าพิษผมใช้ได้บ่อยแล้ว1 2 3 1 2โอเค นาทีวัด5 นาทีครับผม โอเคคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับแอดสาย อะไรนะสายน้ำแข็ง เป็นหมันไปอย่างรวดเร็ว ไม่ได้ล่ะไม่มีคนเล่นเลยมันเป็นเช่นนี้นี่เองเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนสีชุดก่อน เดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์เว้ย นี่ ตอนนี้ผมกลายเป็นมีดแล้วครับ เพราะว่า มัน stat มันได้ดีกว่าเนาะ ตอนแรกมันจะเป็นดาบคู่ไง โอเคยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมไปสู้ worldboss ก่อนเนาะ ใครอยากดู worldboss ติดตามต่อคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ